น้องไก่ มื้อนี้อีแม่กับอีพ่อจะเข้าป่าอีกแล้วนะ จะไปดูเห็ดเก็บเห็ด อยู่นี่เด้อกินผักกินแอปเปิลไปสักก่อน เดี๋ยวอีแม่จะเอาเห็ดมาอ้าง
Very bad on it.
วิวแกน อืมเบิ่งดูขาไก่ตัวนี้
Mm.
เฒ่าแห้งแล้วแล้วก็ย่างบ่นี่เลยค่ะทุกคนน่ะสงสาร อืม
The white one there, she is uh, the old också. But she is pig, and the other one, see?
Yeah. อืม
She feel very bad, this one.
อื ม
Potatis.
อากาศก็หนาวเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะทุกคน
สวัสดีครับ เอฟ ซี
ทุกคนตอนนี้นะสององศานะคะ อ่า เมื่อเช้านี้นะลูกชายหลานพ่อใหญ่ฝรั่งนะส่งรูปอ่าหิมะมาให้เบิ่งนะคะอยู่ภาคเหนือน่ะลบสิบห้าสิบหกองศานะคะหิมะท่วมบ้านเป็นเมตรเลยล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าอยู่นี่นะยังบ่ทันได้มีหิมะตกเลยล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็หนาวแล้วนะคะสององศา สองสามมื้อที่ผ่านมาน่ะ ติดลบนะคะลบสองลบหนึ่ง พ่อใหญ่ว่ามื้อนี้เฮาย่างไปไกลๆไปหม้องน้ำธารน้ำหม้องใหญ่ๆพุ่นว่าซั่นค่ะ แต่ว่าอากาศหนาวคักสิย่างฮอดพุ่นบ่ <laughs> นะคะ แต่ก็มีแสงแดดรำไรอยู่นะคะทุกคน ทุกคนหม้องนี้ก็จะเป็นน้ำตกน้อย ตั้งแต่สมัยโดนๆหลายๆปีข่อยพาทุกคนมา นั่ง
Very much water now, see?
มานั่งอ่า ฟังเสียงน้ำตกอยู่นี่แหละค่ะ เวลาที่ข่อยทะเลาะกันกับพ่อใหญ่ <laughs> แต่ ก่อน
She is skum.
อ๋อ นั่นแหละค่ะข่อยก็จะมานั่งย่างมาเล่นในป่ายามที่ข่อย อ่า มีเรื่องกลุ้มใจนะคะแต่ก่อนนะคะทุกคน
Yeah, that's good. It's very much water.
อืม ทุกคนข่อยย่างไปฮอดหม้องเก็บเห็ดเห็นเห็ดแล้วจั่งค่อยจะถ่ายให้เบิ่งนะคะ
Maybe can find here. Nej. Huh.
อืม ค่ะหมองนี่หมองที่เขาอ่าซุ่มล่าสัตว์นะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ย่างมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ อีกครึ่งหนึ่งก็จะถึงน้ำตก อ่าธารน้ำที่ใหญ่ๆนะคะทุกคน ไกลเติบอยู่นะคะ นั่นสิสามกิโลพันติ มาถึงก็ยังหน่อย
See de granar, det växer jättefort.
Ja, det uh, växer jättefort. Maybe two year นี่ two years redan.
Mm.
ข่อยชวนพ่อใหญ่อะมาเก็บเห็ด พอข่อยเว้าแล้วฟังว่า การเวลาลงคลิปเก็บเห็ดนะอ่า เอฟ ซี ชอบเบิ่งเบิ่งจบนะคะ นั่นแหละแล้วก็เลยว่าไอ้กันสั้น ฉันจะพาเธอไป ว่าซั่นแต่ว่าจะมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่าเท่านั้นล่ะว่าซั่นค่ะ <laughs> นั่นล่ะค่ะ ขนาดเราปวดนิ้วเท้านะคะ แล้วก็พาข่อยมา ข่อยเศร้าแล้วเด้อค่ะทุกคนเพราะว่าไกลเติบแล้ว เดี๋ยววันนี้พอเห็ดจังค่อยถ่ายนะคะ <laughs> โอ้ยทุกคนนี่ ติดถนนอยู่ โอ้ยแต่ว่าห้อยคนเก็บ นี่ค่ะดอกบักใหญ่เลย ดอกบานคัก แต่ก็เอาละค่ะทุกคนเอาโลด ก็จะเอาไปตัดขาอยู่บ้านนะคะ จังค่อย บ่ได้อยู่โดน ดูนะคะ ข่อยคิดว่ามีคนมาเก็บล่ะเนี่ยเพราะว่า เขาเก็บแล้วเขาก็ ถิ่มไว้ นะคะ ทุกคนข่อยเห็นเหลืองอ๋อย โอ้ย <laughs> ทุกคนเบิ่ง อย่าแม่นข่อยเหยียบว่างหัน นั่นค่ะ เฮ้ยหมานหมานหมานโชคหมานโชคหมาน นี่ค่ะทุกคน นี่ขั้นพอเห็ดอันนี้นะถือว่าหมานโลดนะคะ ทุกคนพ่อ หน่อยๆ <laughs> นี่แหละค่ะ นะคะเนี่ย มันคือว่าดกมันคือว่าหลาย โอ้ยพี่พี่ทุกคน อันนี้ไอ้ไฟ นั่นค่ะ เบิ่ง มันมีคนมาเห็นมองนี่อันเลยดอกใหญ่ค่ะ ถ้ามีคนไม่เห็นนะเขาเก็บเอาแล้ว นะคะ นี่แหละค่ะ บอกทุกคนก่อนนะคะว่า ข่อยเอาไปตัดขาบ้านนะคะ อย่าด่ามาว่าข่อยเก็บเห็ดสกปรกนะคะ นี่ค่ะสามใบเถาน้อยๆ ทุกคนเบิ่งเห็ดปวก นี่คือเห็ดปวกเด้อค่ะนี่นี่ นี่ล่ะเห็ดปวกฝรั่ง คันแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นเห็ดปวกตาบแต่ว่ามันแก่ นะคะ ทุกคนนี่ พอเห็ด มันปูนะคะกำลังสวยเลย ดูค่ะ สวยมาก นี่ทุกคนเบิ่งดอกกำลังสวย นะคะไม่ดกไม่เยอะแต่ก็สวยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ดีๆเลยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ดูค่ะ เอาไปตัดขายอยู่บ้าน นี่ค่ะทุกคน นะคะสวยอยู่เด้ค่ะทุกคน มันบ่ดกเอ้ยมันบ่หนาแน่นแต่ว่ามันก็พอได้เก็บอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสิได้ง่ายเอาตินี่ นี่ค่ะ นี่ก็ดอกน้อยๆ หยอ ยายถามว่าเธอพ่ออีก ตีว่าสั้นเบิ่งค่ะทุกคนก่อน นี่ค่ะ ดอกบาน ค่ะทุกคน อืมก็ ใหญ่มันก็เถานะคะว่ามีคนมาเห็น <laughs>